เออวันท้ายซอยอ่ะมันมีร้านกาแฟเปิดใหม่ไปกินชาเขียวกันปะ
ไปดิ อยากกินอยู่พอดีเลย
เดี๋ยวเลี้ยงเอง
เฮ้ย จริงดิ ไม่พูดเล่นนะแพร
วันนี้คุณพ่อให้เงินค่าขนมมาเยอะเลยเดี๋ยวเลี้ยงเอง
เธอเลี้ยงเราตลอดเลยนะแพร เราอ่ะคงไม่มีเงินเลี้ยงคืนนะ
วันฟังเรานะเพื่อนอ่ะไม่ได้คบกันที่ฐานะ ไม่ว่าฐานะเธอจะยากจนแค่ไหนเราก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
แพรขอบใจนะ ไปกันเถอะไป
ฮันแน่ ยายขี้โลกอยู่นี่นี่เอง ต้องแกล้งซะหน่อยแล้ว
เฮ้ย
วายสีชมพูวาย
กีตาร์ทำไมทำกับเราแบบนี้
สมน้ำหน้ายายขี้โลกวาย
วันแล้วน้ำตาเธอไหล
ดีสมน้ำหน้า
ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เป็นไงบ้างไหวไหม
ทำไมมีแต่คนชอบแกล้งเรา
ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเราจะปกป้องเธอเอง
แพรทำไมเธอไม่นั่งกินข้างในล่ะ ข้างนอกมันร้อนนะ
ไม่เป็นไรเราอยากนั่งกินกับเพื่อนรักเราไม่ได้หรอ
ได้สิเพื่อน love
เนี่ยวันลองกินไส้กรอกดูอร่อยด้วย อร่อยปะ
อร่อย แพรกินไข่ต้มกับน้ำพริกไหม
เอาเลย เรายังไม่เคยกินอ่ะเรากลัวท้องเสีย
อร่อยนะ
อืมเอาเลย นี่เธอกินไข่ต้มทุกวันไม่เบื่อหรอ
ไม่เบื่อ อร่อย มันถูกแถมมีประโยชน์ด้วยนะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับนักเรียนนั่งลงได้ครับ
ขอบคุณค่ะคุณครู
วัน ไหลอีกแล้ว
ไม่มีทิชชู่อ่ะ สงสัยจะหมด
อ่ะ กระเป๋าตังค์
อะไรเหรอแพร
กระเป๋าตังค์เราหายอ่ะ
มีอะไรหรือเปล่าแพร
กระเป๋าตังค์หนูหายอะค่ะ
เอ้าแพรแล้วไปลืมไว้ไหนหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะคุณครู
เอางั้นทุกคนช่วยกันหากระเป๋าตังค์ให้แพรหน่อยเร็ว
ค่ะคุณครู
เจอไหมอ่ะ
แพรไม่ต้องกุ้มไปหรอก เธอน่าจะลืมไว้ที่บ้านน่ะ
ไม่รู้สิเซ็งอ่ะ
แล้วนี่เธอกินข้าวหรือยัง
ยังอ่ะ จะเอาตังค์ที่ไหนกินล่ะ
โถแพรมากินกับเราก่อน เอาท้องให้อิ่มก่อน เรื่องอื่นค่อยว่ากัน
ก็เรากินไม่เป็นนี่ เราไม่เคยกินด้วย
ลองดูแล้วจะติดใจ
อุ๊ย ไข่ต้มอร่อยจริงๆด้วย
อ่ะ กิน
ขัดกันสิ
อ่ะ โอเค
เอาล่ะ วันนี้คุณครูมีข่าวดี จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบ
อะไรเหรอคะคุณครู
ข่าวดีของคุณครูก็คือ วันศุกร์นี้พวกเราจะจัดงานปีใหม่กัน
เย้ แล้วมีการจับฉลากไหมคะคุณครู
มีสิ ปีใหม่ทั้งทีไม่มีได้ไง
ของขวัญราคาเท่าไหร่คะคุณครู
ครูไม่ได้กำหนดนะ แต่อยากให้เป็นของที่สื่อถึงความทรงจำของพวกเรา และที่สำคัญ วันศุกร์เราไม่มีเรียน
พี่แพรบอกหน่อยนะคะ ว่าพี่แพรเอาอะไรมาจับฉลากของขวัญ
หนูว่าต้องแพงแน่ๆเลย ขนาดปีที่แล้วยังตั้ง 5,000
ไม่บอกแต่ว่าไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่
โอ้โหแล้วของพี่วันล่ะคะ ปีนี้จะเอาอะไร
ของพี่น่ะเหรอ เป็นของที่พี่ทำขึ้นเอง และทำด้วยใจด้วยนะ เย้
กรอบมากเลยอ่ะ
เอาล่ะมาจับฉลากกัน
เย้
ครูก่อนนะ
เลขอะไร
เบอร์ 4
เบอร์ 4
อันนี้เลยครับคุณครู
ของใครเหรอคะ
อุ๊ย ของหนูเองค่ะคุณครู
โอ้โห รางวัลใหญ่ออกแล้วอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกรางวัลอื่นยังมีตั้งเยอะ
อ่ะตามมาจับต่อ
เบอร์ 2ค่ะเลข 2โอ้กล่องใหญ่ของใครอ่ะอันเนี้ย
อ่ะต่อไปตาน้องปลาทอง
หมายเลข 3ค่ะ
โอ้
กล่องใหญ่อีกแล้ว
หนักด้วยนะ
อะไรอ่ะ
อ่ะต่อไปฟองน้
วางแล้วค่ะ
เลขอะไรอ่ะ
มีงานอะไรให้เราช่วยรับ
6ค่ะ
ำเลข
เลข 6
เลข 6
เลยกล่องนี้
ก็ให้บอกมาเราจะ
เย้
อ่ะต่อไปกีตาร์
วางนะคะ
เลขอะไร
ยัง หมายเลข5ครับ
หมายเลข 5 โห
หมายเลข 5
อุ้ยชมพู
นี่ไง
ชมพูเลยอ่ะเหมาะกับกีตาร์เลย
หนักด้วย ต่อไปแพ้
ค่ะ ได้เลขอะไรนะ
อุ้ยเหลือของครูจิรายุกับของเราแพ้ขอให้ได้ของเรานะ
หมายเลข1ค่ะ
หมายเลข1ของวันนี่
ของเรา
โหกล่องเบลเลอร์เลยอ่ะ ใจนะ
อ่ะสุดท้ายไม่ต้องจับของกูเอง
ขอบคุณค่ะคุณครูจิรายุหนูยังไม่เคยกินช็อกโกแลตเลย
เอ้าเราไปแกะของขวัญกันดีกว่า
เย้ กิน
น่าอร่อยอ่ะ ระวังระวัง โอ้โหตัวเล็กได้กล่องใหญ่
โอ้ มือถือ Oppo เลยนะแพ้นี่12,000เลยนะเนี่ย
จิบจิบค่ะคุณครู
โอ้โห
โอ้เราได้เตารีดด้วยแหละเสื้อจะได้ไม่ยับแล้ว
น้องดาวได้ไมลอยด้วยแหละน้องคาราโอเกะทั้งวันเลยของเราได้กระทะนะ
อ๋อ
หนูได้โฟเซน
อุ้ยอะไรอ่ะวัน
มันเป็นของที่มีคุณค่าสำหรับเรา เราไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะเพื่อทำของสิ่งนี้ ชอบไหมแพ้
อะไรของเธอเนี่ยวันเราลงทุนซื้อตั้ง10,000นี่เราได้ตุ๊กตากิ๊กก๊อกแบบนี้เหรอ
แพ้แต่เราทำด้วยใจนะ
ทำด้วยใจเหรอ
แพ้ทำไมเธอทำแบบนี้
พี่วันใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเลือดกำเดาไหล
นี่เหรอที่เพื่อนตอบแทนกันแบบนี้ ดูสิเราอุตส่าห์ทำให้อดหลับอดนอน
จะขี้แยอะไรนักหนาเดี๋ยวก็เลือดน้ำเดาไหลอีกหรอก
พี่แพร
มาทำไม
ก็มาเอาตุ๊กตาเราคืนนะสิเพื่อนรักเราอุตส่าห์ทำให้อย่าขโมยของเรานะ
เย้
นี่วันหายโกรธเราหรือยัง
ไม่
พี่วัน พี่แพรเขาอุตส่าห์มาง้อแล้ว หายโกรธเถอะนะ
ไม่ เร็วเดี๋ยวไม่ทันรอบ11 โมงค่ะคุณแม่
คุณแม่คะ
คุณยายขา
อู้แต่งตัวสวยจะไปไหนกันล่ะลูก
หนูว่าจะพาน้องดาวไปดูหนังนะคะคุณแม่
โรงหนังใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะคุณยาย
แม่ไปด้วยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะคุณแม่ คุณแม่แก่แล้ว เดี๋ยวไปเป็นลมเป็นแรงที่นู่น อายเขาแย่เลยค่ะ
คุณแม่ค่ะพาคุณยายไปด้วยไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ลูก เดี๋ยวเราจะดูหนังกันไม่มีความสุข ไปก่อนนะคะคุณแม่
หนูไปก่อนนะคะคุณยาย มา
ไป
แม่ก็เหงานะลูก
โอ้ยวันนี้สนุกมากเลยนะน้องดาว
ใช่ สนุกมากเลยค่ะคุณแม่
เอ๊ะ น้องดาว คุณยายไปไหนเนี่ย
อยู่ในครัวหรือเปล่าคะคุณแม่ คุณยายคะ
คุณแม่คะ คุณแม่ คุณแม่ไหนคะ คุณแม่คะ เจอไหมน้องดาว
ไม่เจอค่ะคุณแม่
เราไปตามหาข้างนอกกัน
ไปค่ะคุณแม่
โอ้ยคุณแม่นะคุณแม่ไปไหนไม่รู้จักบอกโอ้ย
ใจเย็นๆก่อนค่ะ คุณยาย
คุณแม่คะอยู่ไหนคะ
คุณยายอยู่ไหนคะ
คุณแม่คะ
คุณแม่คะนู่นนู่นคุณยายอยู่นู่น
คุณแม่ ไปไหนมาคะ
คุณยาย คุณยาย คุณยายมาทำอะไรตรงนี้เหรอคะ พวกเราเป็นห่วงแทบแย่
ก็ยายเหงายายก็เลยออกมาเที่ยวแล้วลูก
โถคุณยาย
คุณแม่ค่ะ คุณแม่โตแล้วนะคะ ทำไมถึงทำแบบนี้ พวกเราต้องออกมาตามหาคุณแม่ คุณแม่รู้ตัวบ้างไหมคะ
คุณแม่คะหนูได้อยากจะถามอะไรอย่างได้ไหมคะ
อะไรล่ะลูก
ตอนที่หนูเด็กๆอ่ะ หนูอยากไปเที่ยวดรีมเวิลด์คุณแม่ก็พาหนูไปใช่ไหมคะ
ก็ใช่สิลูก
ปีที่แล้วหนูอยากไปเที่ยวญี่ปุ่น คุณแม่บอกไม่มีเงิน แต่สุดท้ายคุณแม่ก็พาหนูไป
ก็หนูอยากไปนี่ลูก หนูคือลูกที่แม่รักนะ แม่ก็ต้องพาหนูไปสิ
คุณยายก็คงเหมือนกัน ตอนเด็กๆคุณแม่อยากไปไหน คุณยายก็จะพาคุณแม่ไปทุกที่ ใช่ไหมคะคุณยาย
ใช่จ้ะลูก เพราะหนูคือลูกที่แม่รักไงลูก
มือที่คอยไกว่
คุณแม
แปลมือที่จูงเราเดินคนที่คอยปลอบโยนตอนเราร้องไห้
คุณแม่อยากไปเที่ยวไหนหรอคะ
คนที่คอยบอกรักรัก
แม่อยากไป
ในยามที่เราเป็นเด็กไม่ว่าใกล้หรือไกล
เรา กว่าใคร
ขอแค่เราอยากไป
คนที่ไหน
คุณพ่อคุณแม่ก็จะพาเราไปโดยไม่ปิปากบน
โลกนี้มีเพียงคน เด
และในยามที่ท่านแก่ชราลง
ียว คนที่ทำอาหาร
จงพาท่านไปเที่ยวพักผ่อนบ้าง อย่าให้ท่านรู้สึกเหงาอยู่คนเดียวในบ้านนะครับ
ทุก ใจ คนที่คอยห่วงใยตอนเราไม่ สบาย แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้